เฮ้ยไฟดับ การบ้านก็ต้องทำ งานของคุณแม่ก็ต้องทำอีก โอ๊ย จะบ้าตายรายวัน
แกเอากังหันมาใช้เป็นพลังงานทดแทนสิแม่ตองนวลหันมารู้จักพลังงานทดแทนกันเถอะ
เอ๊ะ อะไรวะ งงอ่ะ อธิบายดิ
อย่างอื่นแกต้องรู้จักพลังงานทดแทนก่อน อีทิพย์อธิบายให้ตองนวลฟังสิว่ามันคืออะไร
โอเคเลย เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังเองนะ ตั้งใจฟังดีๆล่ะ โดยทั่วไปนะคะ พลังงานทดแทนหมายถึงพลังงานที่ใช้ทดแทนพลังงานฟอสซิล เช่น ถ่านหิน ปิโตรเลียม และแก๊สธรรมชาติค่ะ ซึ่งจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อันมหาศาลเลย ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน ตัวอย่างพลังงานที่สำคัญนะคะ เช่น พลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง พลังงานคลื่น พลังงานความร้อนใต้พิภพ เชื้อเพลิงชีวภาพ พลังงานน้ำมันดิบ น้ำมันปาล์ม และพลังงานน้ำมันพืชค่ะ
อ้าวอีเฟืองเล่าให้อีตองนวลฟังหน่อยทำไมต้องมีพลังงานทดแทน
คือโลกที่เราอาศัยอยู่นั้นกำลังพึ่งพาพลังงานไฟฟ้าขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันน่าเศร้าที่ยังต้องใช้เทคโนโลยีล้าสมัย ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้เชื้อเพลิงการเผาฟอสซิล โชคดีที่ผู้คนส่วนใหญ่จำนวนมากนะครับยังยอมรับว่าความจริงที่ว่าระบบนั้นอ่ะมันไม่ยั่งยืนในระยะยาว แม้ว่ามลพิษทางอากาศจะไม่ใช่ปัจจัยใหญ่มาก แต่การขาดแคลนทรัพยากรเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ และมันจะเป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตของมนุษยชาติในอนาคต โดยรวมนี้ก็คือเหตุผลบางประการที่ว่าทำไมพลังงานหมุนเวียนจึงเป็นแนวโน้มสำคัญสำหรับอนาคตของมนุษยชาติ ก็เลยต้องมีพลังงานทดแทนขึ้นมาครับ
ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะตองนวล
ไม่ได้ฟังอ่ะ ตอบแชทคุณหลวงอยู่
โอ้ยไอ
ไหว้สาจ้าชาวเมืองทิพย์วันนี้พวกเรานะครับจะมาเล่าเรื่องพลังงานทดแทนนะครับให้ชาวเมืองทิพย์ฟังกัน อย่างแรกนะครับ เราต้องรู้จักประเภทของพลังงานทดแทนกันก่อน พลังงานทดแทนนะครับแบ่งเป็น 7 ประเภท 1. พลังงานแสงอาทิตย์ 2. พลังงานลม 3. พลังงานความร้อนใต้พิภพ 4. พลังงานชีวภาพและชีวมวล 5. พลังงานน้ำ 6. พลังงานจากขยะ และ 7. โรงงานไฟฟ้า พลังงานจากขยะนะจ๊ะ มาชาวเมืองทิพย์เรามารู้จักแต่ละประเภทดีกว่า
มาจากเจ้าหลวงทุกคนเรามาเที่ยวฟังเรื่องพลังงานทดแทนกันดีกว่า Let's go!
เที่ยวทิพย์เที่ยวทิพย์เที่ยวทิพย์ปลอดภัยโควิดและเที่ยวทิพย์เถอะนา
พลังงานแสงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ให้พลังงานจำนวนมหาศาลแก่โลกของเรา พลังงานจากดวงอาทิตย์จัดเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สำคัญที่สุด เป็นพลังงานสะอาด ไม่ทำปฏิกิริยาใดๆ อันจะทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ เซลล์แสงอาทิตย์จึงเป็นสิ่งประดิษฐ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ผลิตไฟฟ้า มีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้สูงสุดถึง 44% เลยทีเดียว ข้อดีของพลังงานแสงอาทิตย์ 1. พลังงานที่ไม่มีวันหมด เป็นพลังงานธรรมชาติที่ได้มาจากดวงอาทิตย์ ซึ่งพลังงานจากดวงอาทิตย์นั้นจัดเป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้น 2. พลังงานที่สะอาด พลังงานไฟฟ้าที่ได้รับจากโซลาร์เซลล์นั้น เกิดจากการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง ซึ่งต่างกับพลังงานอื่นที่ต้องเผาไหม้ก่อน 3. ผลิตไฟฟ้าได้ทั่วมุมโลก ขอแค่เพียงมีแสงจากดวงอาทิตย์เท่านั้น และแหล่งผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ไหนก็สามารถนำมาใช้งานได้ที่นั่นเลย 4. สร้างไฟฟ้าได้ทุกขนาด ข้อเสียของพลังงานแสงอาทิตย์ 1. ต้นทุนสูง ไม่ว่าจะติดตั้งอุปกรณ์ และอุปกรณ์ในการติดตั้งรวมถึงค่าทำนุบำรุง 2. ดวงอาทิตย์ไม่สามารถสอดส่องได้ตลอดเวลา เมื่อดวงอาทิตย์ตกดิน การผลิตไฟฟ้าจะหยุดตัวลง เราจำเป็นต้องเก็บกระแสไฟฟ้าไว้ในแบตเตอรี่ แต่แบตเตอรี่มีการเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว ข้อนี้จึงสอดคล้องกับข้อแรกที่ว่าค่าใช้จ่ายสูงได้อีกด้วยครับ 3. สภาพอากาศที่แปรปรวน มีการแปรปรวนง่ายบางวันอาจจะมีเมฆเยอะ ฝนตกตลอดเวลา เราจึงไม่มีแสงพลังงานจากดวงอาทิตย์ให้เก็บเพื่อที่จะนำมันมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า 4. ความเข้มของพลังงานขาเข้าต่ำ ความเข้มของพลังงานที่มาถึงพื้นโลกนั้น หากไม่สูงเท่าที่ต้องการจะทำให้พลังงานขาออกนั้นสูงขึ้นแทน ซึ่งจำเป็นต้องจ่ายจำนวนเซลล์จากแสงอาทิตย์มากขึ้นรวมถึงพื้นที่มากขึ้นอีกด้วย
2. พลังงานลมนะคะ เป็นพลังงานธรรมชาติที่เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิสองที่ ซึ่งสะอาดและบริสุทธิ์ใช้แล้วไม่มีวันหมดสิ้นไปจากโลก ได้รับความสนใจนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวาง และในขณะเดียวกันกังหันลมก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สามารถนำพลังงานลมมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ โดยเฉพาะในการผลิตกระแสไฟฟ้าและในการสูบน้ำซึ่งได้ใช้งานกันมาแล้วอย่างแพร่หลายค่ะ พลังงานลมเกิดจากพลังงานจากดวงอาทิตย์ตกกระทบโลกทำให้อากาศร้อนและลอยตัวสูงขึ้น อากาศจากบริเวณอื่น ซึ่งเย็นและหนาแน่นมากกว่าจึงเข้ามาแทนที่ค่ะ ข้อดีนะคะ มีประสิทธิภาพการทำงานสูง มีความสมดุลด้านพลังงานที่ดีเยี่ยม ดำเนินงานได้รวดเร็ว ฟาร์มกังหันลมสามารถติดตั้งเสร็จสิ้นภายในไม่กี่สัปดาห์ ในประเทศที่ส่งเสริมพลังงานลม พลังงานลมสร้างอาชีพมากกว่าพลังงานฟอสซิลค่ะ ราคาถูกลงมาเรื่อยๆ และคาดว่าจะเป็นพลังงานราคาประหยัดได้ในอนาคตค่ะ ข้อเสียนะคะ สามารถติดตั้งได้เฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น ผลผลิตที่ได้ไม่สม่ำเสมอ อาจบดบังทัศนียภาพทางธรรมชาติที่งดงาม ก่อให้เกิดมลภาวะทางเสียงแก่ชุมชนใกล้เคียง รบกวนคลื่นวิทยุและโทรทัศน์ในรัศมี 1-2 กิโลเมตร และส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ เช่น สัตว์บางชนิดจะต้องอพยพอยู่บ่อยๆ เช่นนกค่ะ
3. พลังงานความร้อนใต้พิภพ ซึ่งหมายถึงการใช้งานอย่างหนักจากความร้อนด้านในของโลก แกนโลกของเรานะคะ มีความร้อนอย่างเหลือเชื่อเลยค่ะ โดยร้อนถึง 5,500 องศาเซลเซียส หรือ 9,932 องศาฟาเรนไฮต์ จากการประมาณการเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ แม้แต่พื้นผิว 3 เมตรด้านบนสุดของโลกนะคะ ก็มีอุณหภูมิที่ใกล้เคียง 10-26 องศาเซลเซียส หรือ 50-60 องศาฟาเรนไฮต์อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งปีค่ะ นอกจากนี้นะคะ กระบวนการทางธรณีวิทยาที่แตกต่างกัน จึงทำให้บางทีนะคะ อาจจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่ามากเลยค่ะ ข้อดีนะคะ การผลิตพลังงานความร้อนใต้พิภพนะคะ แทบจะไม่ก่อมลพิษเลยค่ะ หรือแทบจะไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมา พลังงานนี้นะคะ เงียบและน่าเชื่อถืออย่างที่สุด โรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพนะคะ ผลิตพลังงานประมาณร้อยละ 90 ตลอดเวลา เมื่อเทียบกับร้อยละ 65 ถึง 75 ของโรงงานไฟฟ้าเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อเสียกันดีกว่าค่ะ หากเราพิจารณาในแง่ของสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบได้เช่นเดียวกับการใช้พลังงานชนิดอื่น ๆ ค่ะ เช่นนะคะ ถ้าเรานำน้ำจากแหล่งพลังงานความร้อนใต้พิภพนะคะ ที่มีปริมาณแร่ธาตุอยู่ในระดับสูง เมื่อนำมาใช้แล้วระบายลงในแหล่งน้ำธรรมชาติตามผิวดินนะคะ อาจเกิดผลกระทบต่อผิวดินที่ใช้ประโยชน์ในด้านอุปโภค บริโภค และระบบบาดาลได้ค่ะ
4. พลังงานชีวภาพและชีวมวล การนำของเสียจากสิ่งมีชีวิต เช่น ขยะที่เป็นสารอนินทรีย์ หรือมูลสัตว์ไปหมักให้ย่อยสลายโดยปราศจากออกซิเจน จะได้แก๊สมีเทน ซึ่งนำมาใช้ได้เชื้อเพลิงได้ชนิดหนึ่ง ปัจจุบันชาวเกษตรกรได้นำพวกที่เลี้ยงหมู ควาย สัตว์ปีกนะครับ ได้ใช้เทคโนโลยีที่ทำขึ้นเองทำให้ผลิตได้ก๊าซชีวภาพมาใช้ในครัวเรือนมากขึ้นนะครับทำให้การลดใช้พลังงานฟอสซิลได้เป็นจำนวนมาก อย่างเกษตรกรบางส่วนยังมีขายมูลสัตว์ที่ทำให้กับโรงงานที่ผลิตก๊าซชีวภาพนะครับ เพื่อการพาณิชย์ด้วย พลังงานชีวมวลนะครับ คือเชื้อเพลิงที่ได้จากสิ่งมีชีวิตไม้ฟืนนะครับ แกลบกากอ้อยเศษไม้นะครับ ที่เหลือใช้นะครับ มาทำให้เป็นเชื้อเพลิงครับ ก็คือเหมือนเราจุดไฟเผาใช่ไหมครับ เราใช้ไฟนั้นนะครับ เป็นความร้อนในการที่ทำให้อาหารสุกครับ ต่อไปนะครับ ข้อดีของ ชีวภาพและชีวมวลนะครับ ข้อดีนะครับ 1 ประเทศเกษตรกรรมนะครับ มีข้อได้เปรียบเนื่องจากมีต้นทุนทางวัสดุดิบสูงนะครับ2นะครับ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับ โดยสามารถลดปริมาณขยะรวมทั้งเพิ่มมูลค่าให้กับของเหลือใช้เกษตรกรอุตสาหกรรมเพิ่มรายได้กับเกษตรกรได้ด้วยครับ 3 เป็นจุดเริ่มต้นของการจัดการขยะภายในครัวเรือนนะครับ 4 ไบโอดีเซลนะครับ เป็นเชื้อเพลิงปรับให้ใช้ในชุมชนได้ง่ายนะครับ 5 โรงงานไฟฟ้าพลังงานชีวภาพ และพลังงานชีวมวล มีขนาดไม่ใหญ่จึง ก่อมลพิษจากกระบวนการเผาไหม้นะ และผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อชุมชนนะครับได้ไม่มากนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ 1. วัตถุดิบจากพืชผลทางเกษตรกรรมนะครับ มีวงจรผลิตตามฤดูนะครับ จึงไม่สามารถมีปริมาณที่แบบว่าไม่สม่ำเสมอกับอยู่กับกลไกตลอดเวลาครับ 2. วัตถุดิบจากพืชผลทางการเกษตรนะครับ บางชนิดนะครับทำใช้ได้ไว้ไม่นานนะครับ 3. วัตถุดิบจากพืชผลทางการเกษตรนะครับ ต้องมีระบบการจัดการที่เหมาะสมนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายและความอาศัยอยู่ของชุมชนครับ
5. พลังงานน้ำ ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งในการสร้างกำลังโดยการอาศัยพลังงานของน้ำที่เคลื่อนที่ ปัจจุบันนี้นะคะ พลังงานน้ำส่วนมากจะถูกใช้เพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้า นอกจากนี้แล้วนะคะ พลังงานน้ำยังถูกนำไปใช้ในกรมชลประทาน การสี การทอผ้า และยังนำไปใช้ในโรงเลื่อยอีกด้วยค่ะ พลังงานของมวลน้ำที่เคลื่อนที่ได้นะคะ ถูกมนุษย์นำมาใช้นานแล้วนับศตวรรษค่ะ โดยได้มีการสร้างกังหันน้ำเพื่อใช้ในการงานต่างๆในอินเดีย และชาวโรมันก็ได้มีการประยุกต์ใช้เพื่อใช้ในการโม่แป้งจากเมล็ดต่างๆค่ะ ส่วนผู้คนในจีนและตะวันออกไกลนะคะ ก็ได้มีการใช้พลังงานน้ำเพื่อสร้างพอร์ชวิลเพื่อใช้ในการวิทน้ำเพื่อการชลประทานค่ะ โดยในช่วงทศวรรษที่ 1830 นะคะ ซึ่งเป็นยุคที่การสร้างคลองเฟื่องฟูถึงขีดสุดค่ะ ก็ได้มีการประยุกต์เอาพลังงานน้ำนะคะ มาใช้เพื่อขับเคลื่อนเรือขึ้นและลงจากเขา โดยอาศัยรางรถไฟลาดเอียงค่ะ
6. พลังงานขยะ ขยะจากชุมชนบ้านเรือนและกิจการต่างๆ เป็นแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพสูง ขยะเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นมวลชีวภาพ ซึ่งก็คือกระดาษ เศษกระดาษ ไม้นะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ ใช้ในการออกแบบให้ขยะเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ โรงงานไฟฟ้านะครับ จะใช้ขยะเป็นเชื้อเพลิง จะนำขยะมาเผาบนตะแกรงในความร้อนที่เกิดขึ้นใช้ต้มน้ำนะครับ จนน้ำกลายเป็นไอน้ำ ซึ่งสามารถเพิ่มแรงดันออกเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้นะครับ ข้อดีนะครับ 1. ไม่ต้องคัดแยกขยะบดขยะตัดขยะมูลฝอยครับ 2. เป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันอย่างแพร่หลายและได้รับความทดสอบแล้วนะครับ จากสำหรับการเผานะครับทำลายขยะมูลฝอยและมีสมรรถภาพตรงตามวัตถุประสงค์ครับ 3. สามารถจัดเก็บกับขยะมูลฝอยที่มีองค์ประกอบแต่ละค่าความร้อนที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ 4. สามารถให้ค่าประสิทธิภาพเชิงความร้อนได้สูงถึง 85% นะครับ ข้อเสียนะครับ 1. เงินลงทุนนะครับ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินนะครับ มีค่อนข้างสูงมากครับ
7. โรงงานจากขยะ จากปัญหาการฝังกลบขยะนั้นทำได้ยากขึ้น การกำจัดโดยการเผาเป็นวิธีที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด และเป็นประโยชน์จากขยะมากที่สุด น่าจะเป็นทางเลือกที่นำมาใช้ค่ะ ปริมาณขยะที่มากมายนี้ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ของสังคมมากมาย การคัดแยกขยะจะมีส่วนช่วยลดปริมาณขยะในส่วนที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และประหยัดงบประมาณในการทำลายขยะ สงวนทรัพยากร ประหยัดพลังงานและช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นได้ค่ะ ประเทศไทยมีปริมาณขยะชุมชนเพิ่มขึ้นโดยตลอด หากไม่มีการนำขยะไปใช้ประโยชน์ในสัดส่วนที่มากขึ้นในปี 2558 จะมีปริมาณขยะต่อวันถึง 49,680 ตัน หรือ 17.8 ล้านตันค่ะ ปัจจุบันมีการคิดค้นเทคโนโลยีการกำจัดขยะที่สามารถแปลงขยะเป็นพลังงานและใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ข้อดีของการผลิตไฟฟ้าจากขยะ คือเป็นแหล่งพลังงานราคาถูก ช่วยลดปัญหาการกำจัดขยะ แต่ก็มีข้อจำกัด เช่น โรงไฟฟ้าขยะมักได้รับการต่อต้านจากชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง เทคโนโลยีบางชนิดใช้เงินลงทุนสูง มีค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะให้เหมาะสมก่อนนำไปแปรรูปเป็นพลังงาน ต้องมีเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการจัดการกับฝุ่นควันและสารที่เกิดขึ้นจากการเผาขยะ อีกทั้งข้อจำกัดทางด้านการเป็นเจ้าของขยะ เช่น ผู้ลงทุนตั้งโรงไฟฟ้าอาจไม่ใช่เจ้าของขยะ ทำให้กระบวนการเจรจาแบ่งสรรผลประโยชน์มีความล่าช้า
โอเคแล้วทีนี้เยาวรุ่นเมืองทิพย์เข้าใจกันหรือยัง แต่ยังไม่หมดนะ พระมหาเทวีเจ้าจะนำโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาให้เยาวรุ่นได้ฟังด้วยกัน วันนี้พระมหาเทวีเจ้าขอยกมา 9 โครงการด้วยกัน ไปดูกันเลย 1. พลังงานน้ำ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสนใจพระราชหฤทัยในด้านวิศวกรรมศาสตร์ มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับน้ำ ทำให้พระองค์ทรงมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องการเขียนเป็นอย่างดีว่าจะนำน้ำในเขื่อนมาผลิตไฟฟ้าได้อย่างไร ต้องสร้างขนาดใหญ่แค่ไหน เพื่อที่จะให้กระแสไฟฟ้าที่เหมาะสม รวมถึงต้องไม่เป็นปัญหาต่อการใช้น้ำของเกษตรกร ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์จึงทำให้การพัฒนาด้านน้ำในไทยเติบโตอย่างมั่นคง สร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชนทั่วไปอย่างแท้จริง โดยพระองค์ทรงเน้นการก่อสร้างเขื่อนและโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก สามารถกักเก็บน้ำได้ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าไว้ให้ชุมชนใกล้เคียง เสริมการทำงานของเขื่อนขนาดใหญ่ที่จัดทำโดยภาครัฐ ซึ่งจะทำให้แต่ละชุมชนใช้ทรัพยากรได้มีประโยชน์สูงสุด และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ 2. แก๊สโซฮอล์จากผลิตภัณฑ์เอทานอล อีกสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลด้านพลังงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชดำริเกี่ยวกับเชื้อเพลิงชีวภาพ ที่พระองค์ทรงรับสั่งมาตั้งแต่พุทธศักราช 2504 แล้วว่าในอนาคตน้ำมันจะขาดแคลนและมีราคาแพง จึงทำการทดลองผลิตแอลกอฮอล์เป็นเชื้อเพลิง ทำให้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ในสวนจิตรลดา โดยเริ่มตั้งแต่การทดลองปลูกอ้อยหลายพันธุ์ เพื่อคัดเลือกพันธุ์ที่ดีที่สุดนำมาเป็นแอลกอฮอล์เพื่อใช้ในการผลิตเอทานอล ผลิตกับน้ำมันเบนซินจนกลายเป็นน้ำเชื้อเพลิงแก๊สโซฮอล์ได้สำเร็จ
3. ไบโอดีเซล นอกจากพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพสำหรับเครื่องยนต์เบนซินแล้ว ในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซล พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำริให้มีการพัฒนาเช่นกัน ดังจะเห็นได้จากโครงการพัฒนาไบโอดีเซล เมื่อปีพุทธศักราช 2526 ที่ทรงมีพระราชดำริให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สร้างโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มขนาดเล็กที่สหกรณ์นิคมอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มขนาดเล็กกำลังผลิต 110 ลิตร ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสเพื่อทำการทดลองผลิตน้ำมันไบโอดีเซลค่ะ 4. ดีโซฮอล เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ได้จากการผสมน้ำมันดีเซลกับแอลกอฮอล์เพื่อนำไปใช้แทนน้ำมันของเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาได้เริ่มวิจัยน้ำมันดีโซฮอลขึ้นในปีพุทธศักราช 2541 และพบว่าสามารถนำมาเป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ดีเซลได้ดีพอสมควร พร้อมทั้งช่วยลดปัญหาควันดำได้กว่า 50% อีกด้วยค่ะ
5. โครงการผลิตไฟฟ้าจากแก๊สขยะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยเกี่ยวกับโครงการผลิตไฟฟ้าจากแก๊สขยะเป็นอย่างมาก โดยได้พระราชทานงบประมาณจากมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน 1 ล้านบาท ให้แก่คณะทำงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำการศึกษาทดลองเกี่ยวกับพลังงานขยะ จนในปีพุทธศักราช 2552 จึงสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้สำเร็จจำนวน 480,080 หน่วยค่ะ ด้วยการนำขยะมาทับถมกัน แล้วใช้ท่อฝังเข้าไปในกองขยะ ดึงแก๊สมีเทนออกมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า นับเป็นต้นแบบของการผลิตไฟฟ้าจากขยะจนสามารถต่อยอดพัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างในปัจจุบันค่ะ
6นะครับโครงการเชื้อเพลิงอัดแท่งและระบบผลิตน้ำเย็นโดยใช้ความร้อนจากแกลบครับพระองค์นะครับได้แสดงให้ประชาชนชาวไทยนะครับเห็นว่าแกลบนั้นมีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะครับโดยเมื่อปีพุทธศักราช 2518 นะครับทรงมีพระราชดำรัสนะครับให้นำแกลบที่ใช้จากโรงสีข้าวสวนจิตรลดานะครับที่เหลือใช้มาเป็นจำนวนมากนะครับมาเป็นเชื้อเพลิงอัดแท่งครับสะท้อนให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังได้ทดลองนำผักตบชวานะครับที่เป็นวัฏจักรพืชตามแหล่งน้ำมาผสมแกลบทำให้เป็นเชื้อเพลิงแท่งนะครับและทำการทดลองนะครับพัฒนาการผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับจนสามารถนำเชื้อเพลิงนะครับที่ได้เหมือนถ่านไม้นะครับทดแทนเชื้อเพลิงผลิตชนิดอื่นๆได้นะครับ 7. โครงการแก๊สชีวภาพมูลสัตว์นะครับเมื่อปีพุทธศักราชนะครับ 2522 ครับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับทรงมีพระราชดำริทดลองแก๊สชีวภาพนะครับจากมูลโคนมนะครับในโครงการสวนจิตรลดานะครับโดยนำนะครับวัสดุเหลือใช้นะครับทิ้งจากการแปรรูปผลผลิตนะครับทางเกษตรและมูลสัตว์นะครับมาหมักในบ่อที่มีสภาพไร้อากาศนะครับจนเกิดเป็นแก๊สชีวภาพที่มีคุณภาพจุดติดไฟนะครับและมีความร้อนได้มีน้ำหนักเบากว่าอากาศนะครับ อีกทั้งยังไม่มีกลิ่นนะครับ โดยแก๊สชีวภาพที่ผลิตได้นั้นนะครับ สามารถนำกลับมาเป็นเชื้อเพลิงให้แก่ความร้อนให้แก่ระบบการผลิตโรงงานรูปแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรได้ด้วยครับ ภายในโครงการสวนจิตรลดานะครับ นับว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในการใช้นะครับ วัสดุเหลือใช้นะครับ มาแปรรูปเป็นพลังงานทดแทนได้อย่างยั่งยืนครับ
เป็นไงกันบ้าง เยาวรุ่นของเมืองทิพย์ทุกคน กับพลังงานทดแทนของข้า <laughs> ยังไงก็ขอฝากด้วย วันนี้พระมหาเทวีเจ้า แม่ตองนวล และอีทิพย์ และอีเฟือง ด้วยก็ได้ ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนจะลา ไม่ต้องมาบอกว่ารัก ผิด ออกแถลงการณ์ในนามพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ ขออวยยศอวยพร ให้เยาวรุ่นแห่งเมืองทิพย์ทุกคนสอบติดมหาลัยดีๆ เกรดดีๆ นะลูกนะ เราจะเป็นเยาวรุ่นเมืองทิพย์ เราจะต้องปังปุริเย นัมเบอร์วันสืบไป ไหว้สาเจ้าค่ะ